สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุด วิเคราะห์ราคาสินค้าเกษตรวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้มาเกาะติดในส่วนของสถานการณ์ราคาข้าวนิดนึงนะครับในช่วงนี้ถือว่า กำลังจะเริ่มใกล้จะเข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็หลายๆท่านก็ค่อนข้างจะสนใจในเรื่องของราคาหลังจากที่วิเคราะห์ แล้วก็รวบรวมข้อมูลในส่วนของแนวแนวโน้มราคาในช่วงปลายปี หกเจ็ด ไปแล้วหลายๆท่านเข้ามาชมนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของข้อมูลราคาข้าวหน้าโรงสีแล้วก็ข้อมูลจากหน่วยงานทางด้านภาครัฐนะครับที่รวบรวมไว้วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นราคาข้าวช่วงปลายเดือนกันยายนแล้วกันนะครับดูลักษณะ ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะเป็นไปตามที่ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวคาดหวังไว้ไหมนะครับพี่น้องชาวนา เดี๋ยวมาดูข้อมูลแรกนะครับเป็น ข้อมูลจาก สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับซึ่งทำเป็นสเกลทำให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ โดยแบ่งเป็นสเกลสีแดงก็คือราคาต่ำนะครับสีเหลืองก็คือราคาเตือนค่อนข้างต่ำส่วนสีเขียวก็คือราคาสูงนะครับ สถิติที่เคยขึ้นไปสูงสุดก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับเป็นราคาที่เคยขึ้นไปสูงสุด มาดูนะครับในช่วงปลายเดือนกันยายนตรงนี้เป็นช่วงกลางเดือนนะครับกลางเดือนกันยายนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบสาม บาทต่อตันนะครับเป็นข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ พอช่วงปลายเดือนก็ขยับถอยลงมานิดนึงนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้า บาทต่อตันนะครับ ถ้าเทียบเป็นสเกลก็ยังถือว่ายังสูงอยู่นะครับในส่วนของราคาข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็นราคาที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรแจ้งมานะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะถามว่าไปเอาราคามาจากไหนนะครับเป็นข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐนะครับที่เป็นหน่วยงานที่รวบรวมในส่วนของข้อมูลแล้วก็ กำกับและก็ดูแลในเรื่องของ สินค้าเกษตรนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้า บาทต่อตันนะครับ แล้วก็คั่นนิดนึงนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจล้นไร่ก็มีราคาโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ ปกติซองหนึ่งหน้าซองหกร้อยบาทมาจัดโปรสี่ร้อยเก้าสิบบาทเราไม่ขายนะครับเรามาขายแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจก็สแกนไลน์สั่งซื้อนะครับถูกกว่านี้อีกนะครับสำหรับ เอฟ ซี ส.เกษตรวันหยุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลราคาจากอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับ ก็คือกรมการค้าภายในนะครับตัวนี้ข้าวเปลือก ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเป็นข้าวเจ้าข้าวเปลือกเจ้าความข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ราคาเป็นแรงหรือว่าเป็นช่วงนะครับเป็นช่วงของราคา โดยข้าวเปลือกหอมมะลินะครับข้าวเปลือกหอมมะลิ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับ ข้าวเปลือกเจ้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทต่อตัน ข้าวเหนียวนะครับข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันถือว่าราคาถ้าดูจากราคาตรงนี้ ต้องเรียกว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับในส่วนของราคาข้าวเปลือกนะครับ ก็น่าจะเป็นราคาที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านพี่น้องชาวนาค่อนข้างจะพอใจพอสมควรในส่วนของราคานี้นะครับ นี่คือข้อมูลจาก กรมการค้าภายในนะครับกระทรวงพาณิชย์นะครับ มาดู รายละเอียดเป็น โรงสีบ้างนะครับในส่วนของข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ ไล่มาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนจนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบหกก็คือวันนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ ราคาต้นเดือนอยู่ที่ความตรงนี้เป็นข้าวเปลือกเจ้าสุพรรณพันสุพรรณบุรีนะครับความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โรงสีไฟโชครุ่งเรืองอยู่ที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ช่วงต้นเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ก็ล่าสุดราคาช่วงปลายเดือน กระเตื้องขึ้นมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนแล้วนะครับขยับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับราคายังดูสดใสสวยงามอยู่นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตันนะครับ แล้วก็ความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โรงสีไฟโชครุ่งเรืองเช่นเดียวกันนะครับ ราคาช่วงต้นกันยาอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับถือว่าต่ำแต่ตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมา เกือบพันบาทต่อตันนะครับ ราคา ราคาล่าสุด ปลายเดือนกันยายนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทขออภัยนะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทต่อตันนะครับถือว่าราคายังสูงอยู่นะครับ นี่คือข้าวเปลือกเจ้าพันธุ์สุพรรณบุรีนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลที่นำเสนอไปเมื่อกี้นี้นะครับข้าวเปลือกเจ้าพันธุ์สุพรรณบุรีนะครับในช่วงเดือนกันยายน ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็ มาดู ในส่วนของราคาข้อมูลจาก สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นราคาส่งออกให้ดูแนวโน้มแล้วกันนะว่าราคาส่งออกเป็นยังไงนะครับซึ่งแน่นอน ราคาส่งออกก็จะ เป็นแนวโน้มที่จะไปกำหนดราคา ข้าวนะครับในประเทศนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์ส่งออกค่อนข้างจะ หนักนิดหนึ่งเนื่องจาก การ แข็งตัวของค่าเงินบาทนะครับส่งผลทำให้การส่งออกค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ เราต้องเอ่อ เงินที่เราส่งออกเราได้เงินดอลมาแล้วมาแลกเป็นเงินบาทเงินดอลลาร์แลกเป็นเงินบาทก็ได้น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะส่งผลกระทบต่อราคาส่งออกนะครับ ในส่วนของข้าวหอมมะลิไทยนะครับ ไต่ขึ้นมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ เหรียญนะครับในช่วงต้นเดือนกันยา หนึ่งพันหกสิบเจ็ด เหรียญ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญแล้วก็ล่าสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญครับถ้าดูแนวโน้มตรงนี้ก็คือราคาขยับขึ้นนะครับถือว่า ค่อนข้างจะจะดูดูสวยงามนะครับดูแล้วสบายตานะครับราคาเหมือนกับค่อยๆไต่ขึ้นนะครับ ในส่วนของข้าวหอมมะลิไทยชนิดพิเศษนะครับ เช่นเดียวกันครับหนึ่งช่วงต้นกันยา หนึ่งหมื่นหกสิบห้า บาท หนึ่งพันหกสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ สิบเอ็ด กันยา หนึ่งพันแปดสิบสอง หนึ่งพันแปดสิบสอง เหรียญแล้วก็สิบเก้า กันยา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญแล้วก็ช่วงปลายเดือนนะครับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันถือว่าราคาสดใสนะครับราคาไต่ขึ้นข้าวหอมไทยนะครับ เก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับต่อตันในช่วง สี่ กันยาแล้วก็ล่าสุด ก็ไต่ลำดับขึ้นมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับในช่วง ยี่สิบห้า กันยาสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายน หนึ่งพันสิบเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันก็ถือว่าเป็นราคาขยับขึ้นนะครับเป็นราคาขยับขึ้น เป็นราคาที่ค่อนข้างจะ ขยับขึ้นมานะครับ แล้วก็ ข้าวสารนะครับ ข้าวสารร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับข้าวสารร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองนะครับ ราคาอยู่ที่หกร้อยสิบสามเหรียญนะครับในช่วงกันยาและในช่วงต้นเดือนนะครับหลังจากนั้นขยับลง แล้วก็มีแนวขยับลงนะครับข้าวสารนะครับข้าวสาร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขยับลงเช่นเดียวกันนะครับ ปลายข้าว สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สี่ร้อยแปดสิบหก ขยับขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นข้าวสารนะครับท่านผู้ชมในส่วนของราคาตรงนี้ให้เห็นแนวโน้มในส่วนของราคาซึ่งจะส่งผลต่อราคาข้าวนะครับข้าวเหนียวขาวนะครับแปดร้อยสี่สิบสอง แปดร้อยห้าสิบหก แปดร้อยเก้าสิบหก เก้าร้อยสิบสอง ราคาแนวโน้มขึ้นนะครับข้าวนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนิดพิเศษนะครับ หกร้อยสี่ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ห้าร้อยแปดสิบแปด ห้าร้อยแปดสิบสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ก็มีแนวโน้มขยับขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลจากสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ถ้าดูภาพรวมแล้ว แนวโน้มราคาก็น่าจะสดใสพอสมควรนะครับในช่วงนี้ ในส่วนของราคาข้าวนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตที่มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับสำหรับหลายๆท่านที่เป็นพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าชาวนานะครับช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าว ข้าวนาปีนะครับก็คือข้าวตามฤดูกาลฤดูฝนนะครับอีกไม่กี่เดือนนะครับประมาณเดือนหน้าไปปลายเดือนตุลาก็น่าจะเริ่มมีการเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ ก็ถือว่ามาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณข้อมูลจาก กรมการค้าภายในนะครับข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจเกษตรการเกษตรและก็ข้อมูลจากสมาคม ผู้ส่งออกข้าวไทยนะครับที่เผยแพร่ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียและส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ